จะมาให้ดูกิจวัตรประจำวันของคุณยายหางปิงนะคะ คุณยายหางปิงเป็นแมวประจำครอบครัวซึ่งมีอายุยาวนานมาก มากกว่า สิบห้า ปี น่า น่าจะสัก สิบเจ็ด ปีได้นะ ซึ่งตอนนี้แก่มากแล้วนะคะ กิจวัตรประจำวันของคุณยายคือการนอนค่ะ นอน นอน นอนไปเรื่อยๆ นอนตอนเช้า นอนตอนเย็น อ่ะ ตื่นละ ได้ยินเสียงรำคาญละ คุณยายเขาจะขี้รำคาญ ดูว่าเขาจะไปทำอะไรต่อ ตื่นขึ้นมาปั๊บ นางก็จะไปกิน คุณยายเขาจะชินกับอาหารเม็ดนะคะ อาหารเม็ดอย่างเดียวเลย ตลอดชีวิต ให้อาหารอย่างอื่นนางจะไม่เอาเลย อาหารเปียกไม่เอา ขนมไม่เอา ทั้งสิ้น เป็นคุณยายโบราณจริงๆ ยังกินอาหารเม็ดได้ค่ะ ก็จะค่อยๆกิน เราจะไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นเช้าเที่ยงเย็นไม่เอา อยากกินตอนไหนกิน อยากนอนตอนไหนนอน เหมือนว่าเขาแก่เกินที่เราจะควบคุมได้แล้ว แล้วก็เราสบายใจที่เขายังกินอิ่มนอนหลับ เข้าห้องน้ำได้ ยังไม่หลงลืมมากนัก อาจจะมีบ่นๆมั่ง แต่ก็เป็นปกติของแมวที่มีอายุเยอะแล้ว ก็อยากให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรง อยู่กับเราไปนานๆ ตราบนานเท่านาน ตอนนี้ขมีขมันในการกิน คือเขาเคี้ยว ต้องใช้เวลานะคะในการเคี้ยว แต่ก็ยังได้อยู่ ยังไหวอยู่ ก็ไปเรื่อยๆตอนนี้ นี่แหละค่ะ กิจวัตรของคุณยาย คือนอนแล้วก็กิน เข้าห้องน้ำ ขึ้นมานอนแล้วก็กิน ก็หวังว่าคุณยายจะมีอายุที่ยืนยาวนาน นานเท่าที่จะนานได้ล่ะค่ะ เราจะไม่เคี่ยวเข็นว่าจะต้องตื่นมาเล่นนะ อะไรยังไง ถ้าเขาเจอเราเจอเขานอนเราก็จะปล่อย ปล่อยให้นอนจะไม่ยุ่งวุ่นวาย เพราะว่าบางทีเราไปโดนตัวเขาหรืออุ้มขึ้นมา ก็ปล่อยให้เขาทำกิจวัตรของเขาไปเรื่อยๆ ก็อยู่อย่างนี้แหละฮะ ก็จะกินนานหน่อยใช้เวลานานหน่อย ค่อยๆเคี้ยว ค่อยๆกลืน อืม งานละ พอละ ยิ้มละ ง่าย ก็คงขึ้นมานอนต่อละค่ะ อ้าว ก็ให้ดูนะคะ กิจวัตรประจำวันของคุณยาย